สวัสดีค่ะทุกคน ไปเกลี่ยไก่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้สิพามาเกลี่ยไก่แล้วจ้า เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปของแม่นะจ้า มาเกลี่ยไก่กันแล้วจ้าค่ะแม่ไก่สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแม่ไก่สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อืม โอ้ย ออกมายัง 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 ออกไป แม่ ออกมายังเอ้ย จะไปเกียร์อยู่ จะเกียร์อยู่ จะเกียร์อยู่เบิ้งเบิ้งเบิ้ง รู้อยู่ว่าหิวอยู่รู้ว่าหิวเมืองเมือง กิน พักต่อไปจ้ะ เฮ้ย เฮ้ย สีใบเกียร์อยู่ เดี๋ยว งานฝนก็มาแล้ว ไม่ไข่ใช่ไหม ฝนก็ตกพี่น้อง กินหัวอาหารนะจ้า สองคอกนี่แยกไว้ โอ้ย เขามาใหม่ๆตีเขาว่าซั่น ไก่นักเลง <laughs> พี่ๆว่า พี่ๆอั่น พี่ๆว่าอั่นไก่นักเลงว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs> ไก่นักเลงว่าซั่น ไก่นักเลงว่าซั่น <laughs>